สวัสดีครับ พบกับ Vkk Very Good นะฮะวันนี้ก็มีอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะพามาแนะนำนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานก็ จะเป็น SUV อีกหนึ่งตัวนะที่ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยหลากหลายท่านนะครับ ตามหากันอย่างมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งด้วยขนาดไซส์ขนาด body เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานจริงนะครับ บางคนอาจจะมองว่า GLS อาจจะเล็กกว่า แต่ว่า GLC เนี่ยคือตอบโจทย์ส่วน GLE อาจจะใหญ่ไปนะครับหนึ่งรุ่นที่ว่ามานั้นก็คือ MERCEDES-BENZ นะครับ GLC 250d นะครับ4Matic Off-Road ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นออปชันที่รองลงมาจากตัว AMG นะครับ แต่ว่ามีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ กับราคาที่ต่างกันอยู่ 400,000 กว่าบาทนะครับอ่ะมาดูกันเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ รอบคันอยู่แล้วนะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น 6 จุดนะครับ ในตำแหน่งตัวนี้สีดำเห็นไหมฮะ ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น Daylight นะครับ แล้วก็ตัวโคมจะเป็น LED Intelligent Light System นะ ก็เนี่ยดูครับกระจังหน้ากระจังหน้าเนี่ยไม่ต่างตัว AMG มากนะครับ ก็จะมีแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองอ่ะมาดูในส่วนตัวล้อนะครับล้อลาย 5 ก้านตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นตัว CBU นำเข้านั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวประกอบนอกทั้งคันนะครับผม ยางนะครับยางก็เป็นตัวมิชลิน ตัวนี้ก็ยางใหม่เลยนะฮะ บันไดข้างที่มากับตัวที่ประกอบนอกนะก็จะเป็นบันได สีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีปุ่มตัวกันลื่นนี้ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่มีตัว Keyless Go แต่ว่าก็จะมีตัวปุ่ม Push Start ที่เข้ามาให้อยู่นะครับ ทางด้านหลังอ๋อลืมบอกตรงนี้ไปนี่ roof rack ก็จะเป็นสีอลูมิเนียมเห็นไหมครับ สวยเลยตัดลงตัวสีรถ ในส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีชุดแต่งมาอยู่แล้วโครเมียมด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นปลายท่อคู่นะเซ็นเซอร์ก็จะมีมาให้ทั้งหมดด้านหลัง 6 จุดเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ดูตัวท้ายรถหน่อย นี่เห็นไหมฮะกว้างขวางนะครับ กว้างขวางแล้วก็นั่งสบายตัวนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดเราไม่มีตัวไอ้นี่นะตัวกันปิด ก็คือเขาออกให้เห็นว่าห้องโดยสารเนี่ยมันกว้างมากแค่ไหนนะครับเห็นไหมฮะ นี่ด้านหลังดูเพจแผ่นแกะไปอยู่ฝั่งเดียวเองนะครับถ้ายังไม่เคยใช้เลยด้านหลังเนี่ยสภาพเหมือนใหม่มาก แล้วก็มีปุ่ม เปิดปิดฝาท้ายมาให้ด้วยนะครับ ก็สะดวกต่อการใช้งานนะฮะ อ่ะ ในส่วนของด้านในตัวรถนะครับ ก็นี่แผง dashboard ต่างๆนะครับ แผงด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหนัง Artico นะครับนี่ให้ texture สัมผัสที่แบบสวยอะนะครับ ดูหรูหราด้วยนะครับ แล้วก็พวกคอนโซลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลายไม้นะครับ Open Pore Brown Archwood นะครับ ก็จะเป็นศัพท์เรียกของเขาเลยนี่ก็จะเป็นลายไม้สวยๆเลยเห็นไหม ลายไม้สีน้ำตาลนะครับ ตัวควบคุมตรงกลางก็จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะครับ ในการควบคุมตัวจอแล้วก็ เนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับปุ่มปรับคีย์โหมดต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องถอยด้วยนะครับ เข้าเกียร์ปุ๊บก็กล้องทำงานทันทีนะครับ ที่วางแก้วมีมาให้ 2 อันที่วางช่องวางของด้วยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันมาให้อยู่แล้วก็คือปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ระดับเสียงต่างๆ เกียร์เป็นเกียร์คอพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเกียร์คอ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวนี้ของ GLC ที่ผมอยากแนะนำมากๆเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นโหมดการขับขี่นะครับปุ่มจะอยู่ตรงนี้ ก็จะเลือกขับได้ทั้งหมด 5 โหมดเลยนะครับจะดูจากจอตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย5โหมดก็จะมี ตัว Sport Plus Sport Comfort Eco ต่างๆนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายก็เป็นโหมดที่เราแบบสามารถ adapt ได้ว่าจะเอาขับขี่แบบไหนเลือกแบบไหนยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ ฟังก์ชันของตัวแอร์ นะครับควบคุมต่างๆ ก็แยก dual ซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวด้านหลังนี่ก็แอร์ด้านหลังจะเป็นแค่เปิดปิดอย่างเดียว จะไม่มีการควบคุมได้นะครับ ประมาณนี้ครับภายในหรูหราหล่อมากนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับตัวปุ่มสัมผัส เนี่ยต่างๆ ตัวที่เป็นตัวควบคุมก็จะเป็น เปลี่ยนใหม่เป็นสีอลูมิเนียมนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ารุ่นเก่าๆก็จะเป็นแบบสีดำถูกไหมเพราะสีดำก็จะลอกง่ายอะไรง่าย แต่พอรุ่นใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือแทบจะแบบไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะภายใน ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับกล้องเข้ามาใกล้ๆเลย ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดูเห็นไหมนี่เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วดีเซลตัวนี้เนี่ยเป็นความเร็วรหัส OM 651นะครับ 2.1 ลิตร ก็คือเครื่อง 2,100 ซีซีนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น 4 สูบ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เนี่ยได้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ9 speed แล้วก็อย่างที่เห็นไปครับ พวกกระบอกพักน้ำต่างๆทุกอย่างยังใสอยู่เลยนะครับ แล้วก็องค์รวมของตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะฮะนี่คือห้องเครื่องนะ ตัวนี้เนี่ยกำลังแรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับ แล้วก็มีshift paddle ด้วย แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4MATIC ก็คือขับเคลื่อนทั้งหมด 4 ล้อนั่นเอง ก็คือให้ความมั่นใจส่วนของเรื่องของ handling และ performance เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ มาฟังในส่วนของราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดถึงไปนะครับ เป็นส่วนสำคัญที่สุดของรถคันนี้เลยคือว่า รถคันนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนนะครับใช้ว่าเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ ก็จะมีโช้คทั้ง 4 ต้นนะครับ ปีกนกนะครับบนล่างทุกอย่างเนี่ยคือที่เกี่ยวกับระบบช่วงล่างเนี่ยเขาได้ทำการแบบmaintenance มาแล้วครบทุกจุดเลยนะครับ ต้องบอกกันเลยว่า cost ที่จ่ายไปล่าสุดจะ200,000กว่า แล้วก็เป็นการ service ที่รอบไมล์ที่ 87,000 เท่านั้นเอง แล้วณปัจจุบันนี้ไมล์ที่ 97,000เนี่ยพูดง่ายๆว่าช่วงล่างเนี่ยทุกอย่างทำมาใหม่หมดแล้วเนี่ยเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ โดยมีการใช้งานมาเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าสุดๆขับนะครับสมรรถนะ handling performance เนี่ยเหมือนป้ายแดงทุกประการนะครับ มาฟังในส่วนของราคานะครับ ตัวนี้อยู่ที่1,680,000 บาท กับเจ้า MERCEDES-BENZ GLC 250d Off-road 4MATIC ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวประกอบนอก CBU ราคาป้ายแดงอยู่ที่3ล้าน7กว่าๆพูดง่ายๆนะอย่างที่บอกไปครับด้วยวัสดุด้วยแรงต่างเนี่ยดีกว่าประกอบไทยแน่นอนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ารถไทยจะไม่ดีหรือไงเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับ บางท่านก็เล่นในห่วงพวก CBU มากกว่าเพราะด้วยวัสดุต่างๆพวกนี้มัน material มันดีกว่านะครับอ่ะยังไงก็ฝากไว้กับเจ้าคันนี้นะครับไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้อยู่ที่1.7 ล้านกว่าๆนะครับเงินสดเนี่ยก็มีราคาพิเศษให้ ยังไงสนใจสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวตัวรถเนี่ยก็สอบถามเข้ามาทางเพจร้านได้เลย หรือว่าทางช่องติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับยังวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ